ลูกตั้งนั่งเป็นพึกมาแต่ตรงกล้าโอ้ยก็เยอะแยะลูกเออ ปลาเกจีมาแต่ตรงกล้าลูกเออถ้าดูไม่ได้ตรงนี้ไม่โดยได้ตรงน้อยทำไมดีลูกทำไมดีทำไมยิ้มไม่ตายปึ๊ดไปเลย เออ อีอามอีอามยิ้มอีอามอีเปรตยิ้มดกยิ้ม ยิ้มดกยิ้มยิ้มยิ้มไม่ควันล้อเลย เออไอ้แต่รัดควันนั้นลุดเลยนี่ อีอามเออนั่นแหละกว่ายิ้มไม่ควันแต่ดัดควันลุดเลยลูกยิ้มยิ้มไม่มากมาก แม่เอ้ยดูแลที่มันรำดีกันน่ารักโอ้นั่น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  เออนั่นนั่นช่วยกันน่ารักเออเลยตาห้ามห้ามหนังเป้ปอตาโด กินว่าน่าดู เออ แม่นายเล่แต่พี่น้องเออ นายได้นอกจากวัดอย่างใหญ่ วัดโอ้วัดอย่างใหญ่นี่ลูกโอ้ตาดูได้ก้าวมาเอ้บุญนี่ตายนี่ลูกเออนี่กุยโยนี่โย กุยยายจำเนาทะเบียนบ้านมาโยนี่แล้วลูกเออ เออ เออยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม อย่ารำโดรามันพวกที่มันไม่ได้ลูกเออยิ้มไปลูกยิ้มไป ยิ้มไปยิ้มยิ้มยิ้มลูกโดราต้องยิ้ม ตับใจมันรอไว้ก่อนหน้าเวทีเราลอกเบอร์อยู่ก่อนลูกยิ้มยิ้มยิ้ม เอ้ยจนแล่ตาพี่น้องเอ้ยมันรำดีกันปลังเป้นี่มันรำน่ารักน่ารักแม่เอ้ยคิดว่า เออยิ้มไปลูกยิ้มไปยิ้มไปเออไอ้ยะแม่เออแม่มันรำดีกันปลื้มกันมันอยู่ดีโดยเลยเข้าควายก็มันไอ้ยักษ์แม่เฮ้ยมันน่ารักตัว เล่ตีเล่ตีเล่ตีเอ้ถ้ากูเท่ากูรำมันสู้ปักหรอกเอ้เออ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 ไอ้ยักษ์ เออ อยู่ดีจังไอ้โบนี่พอดี อีอามก็อยู่ช่วยนี่ นี่แม่มาแต่นู้นลกมาเจี้ยลูกอามอ่ะ ลูกไม่ลูกอามเด็กๆทุกคนแม่เจี้ยทุกคนนั่นแหละลูกเออรับไม่ดีนะลูกรับไม่ดีนะหน่อยรับไม่ดีปลามาแต่ปัตตานีมังต้องกล้ามังเลยแต่ลูกโอ้ปลาเก้จีเป้ลูกเออ แม่เฮ้ย แม่มาเล่ดูเราวันนี้ตู้บุญนี่ตายเลยลูกเออกูบอกไอ้ดูจ้ะ มาแต่ลูกมา ไอ้ได้ลาวนุตันเรียบเดี๋ยวยิบลูกเทียนมัวกันเลยลาว ยิ้มลูกยิ้มยิ้มมึงอย่าเล่แต่กูกวนอยู่ตัวอยู่แล้วดูยิ้มไปลูกยิ้มไป ยิ้มไป ยิ้มไปลูกยิ้มยิ้ม อีอามมึงเอารางวัลแต่ไหนอาม ยิ้มไปลูกยิ้มไปยิ้มไปอีตัวนี้มึงอยู่ดีมึงยิ้มนิดแต่ลูกยิ้มเออมึงอยู่ดีมึงอยู่ดียิ้มไปลูกยิ้ม อ๋อลูกศิษย์ครูพัดเลยอ๋อฮันเรียกว่าลูกศิษย์ครูพัดพออยู่ดีลูกศิษย์เข้าเลยแล้วกูลำบากทียำมือหน่อย รำไม่ดีดีลูกรำ อ๋อเรียกว่านาตาติ้นของครูพัดเรียกว่าโอ้ยอันไหนแกโอ้แกมันรำดีเมื่ออาจารย์มันพกเลยนี่คิดว่า อาจารย์รำมันพลึกกัน ลูกศิษย์รำมันนั่นนี่น่ารักเว้ยเลยตาเดินไม่ใจลูกศิษย์เดินยิ้มให้ทุกคนน่ะ แม่กูนัดแต่ยาไม่ปักได้แรกกูเล่แรกจะโนรากูตั้มมันก็ว่า เอาลูกเอา เอาลูกเอาไอ้ยาเล่ตานับตาติ้นนะก้อนรำดีแก่ตายตัว เล่ตาไหนดูไหนดูเอ้ยไอ้ยานั่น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  ไอ้ยายา ยิ้มแต่ลูกยิ้มอย่ายิ้มรูดปากลูกยิ้มไม่อาปากเลยยิ้มอาอย่ารูดลูกอย่ารูดปากอย่ารูด แม่เอ้ย ไอ้ยะมันรำเกียนเลยแต่ห้องตามตาแต่มันตามันตาในรำเกียนเลยกูรักแกตายปะนี่ลูกแม่มันรำดีกันจริงๆไอ้หนุ่ยนี่หนุ่ยนี่ เนี่ยก็เรียกทานาดกลายกูจะนาดเป็นนี่แต่ว่า ไอ้ยะ เอามึงปีกันลูกมึงปีกันรำกันไอ้ยะ แม่เอ้ยมันน่ารักกันนั่นแหละเว้ยแต่มันรำดีโลกที่ถูกพัดหรอก ไอ้ยะ แม่เอ้ยนะ แม่น่ารักแม่เอ้ยน่ารักลูกไอ้ยะยะยะยิ้มทุกคนยกยิ้มยิ้มลูกยิ้ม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  รำโดราตาน้ำพี่เหี่ยวไม่ช่วยหรอกต้องยิ้ม ยิ้มลูก เอ้ย ไอ้ยะยะ นี่เรียกเที่ยงเองแล้วนี่ลูก ต่อเดียวต่อเดียวตัดรู้ได้รางวัลปันกูมั่งนะคุณรอยคุณรอย กี่คนอาจารย์ปัน อาจารย์ กี่คนน่ะจะนับจะโจกแล้ว ตาลาย ไม่รู้มาในน้ำ ตันตามมาในน้ำใครอันนี้เด็กนี่ อ๋อราชครูบรรหารไม่รู้ไปไหนเลยราชครูบรรหารนี่ถ้าใครอีก้ามารำอย่างย้ายตามบรรหารได้เลยนะกามหน่วยไม่เกี่ยว ได้รับเพ่นักข่าวบ้านนั้น อย่าด่าโดราด้วยนักข่าวว่าอีก้าโดราด้วยโดราด้วยไม่มีโอกาสแล้วครับไม่มีสิทธิ์ค่ะใครมารำเตนี่คือก้าโดราบานานได้เลยค่ะติดต่อบานานอำนวยไม้นะคะบายบายค่ะก็ลา ยามกันนะติดต่อโดราอามมาก็ได้ใจก้ามารับเตนี้นะคะโดราอามก็เป็นจาเมียนตอนน้องค่ะ อาณาวะใครรางวัลโดรากรางวัลได้เลยนะคะคนกาบาดยิ้มออกมาใจเลยติ้นเลยนะนี่ รำไม่ดีก็ไว้ลูกโอ้ได้ยามยามรำไม่ดียิ้มดิอามยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มหยาบหน้าเลี่ยมบ่งยุ่งดิลูกยิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มไว้อามยิ้มยิ้มมึงมาแต่ปัตตานี่อามต้องทำไม่ดียิ้มไม่ดีไว้ลูกไอ้ยะ มึงว่าวัดเคียวเท้าไอ้ก็ควังเดี๋ยววันนี้ นายดูยาม แต่ว่าหุ่นกับจันกันวะเนี่ยมึงไม่เจอน้ำยาควักฐานมั้งไอ้เดินอากาศแควควักฐานเลยยามเราไม่ใจอย่างต่างอีเปรตว่ากู ยัง60 บาทกูตกลงมาหุ่นกับมัน20 บาท60 บาทนั่นเจอกากแควไอ้ฐานเนี่ยว่างไปกู ถึงมันนะมันเจอมันว่ามันอย่าง20ปุ่น20ป่อไม่หน่อยมันไม่จะมีตังเลยกูว่ากูก็พอดีอย่าง20กับหุ่นมัน80มันว่ากรองจันว่ากรอง20ยิ้มก็ลูกยิ้มก็อัดออกไงช่วยลูกโดราอัดออก แต่ลำคูมันโดราใช่ไม่ได้นะลูกนะ อัดออกก็ไว้อัดออกก็ไว้ลูก อัดออกก็ไว้ อยู่ดีเป้พวกนี้คิดว่า แต่ว่าอาจารย์รูปัตตะว่าอยู่ไม่ดีแกไม่เอาเป้ลูกศิษย์ แกต้องเอาอยู่ดีพอแก ก็อยู่ดี เฮ้ย ตายแล้ว นี่ก็อยาก เพลงหัวทับก็ผัวยกเลยเนี่ยเพลงหัวทับแล้วอาจารย์ทุปัดแกจะเลือกมาทอดแปลกเพลงหัวทับ และเพลงใต้ทับมาอยู่พื้นหลาวอาจารย์ทุปัด ฮะ แล้วว่าทับมาเลยแล้วตึงถ่ายทับยังปัดพื้นแล้วยังหลาไม่อ่ะ ถ่ายทับต้องโกงโค้งกันนะตานาอาจารย์นะ โกงโค้งแล้วตีมาแต่ลังโต้รักใครมั่งไรมั่งตาคนยิงกันเน้นดู โดดว้าวว้าว ไอ้ยะไอ้ จับระบำแล้วลูกจับระบำแล้วจับระบำอีรับพ่อแล้วลูกจับระบำแล้วลูกจับระบำแล้วจับระบำแล้วลูกจับระบำแล้วไอ้ยะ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 นั่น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 ไอ้ยะร้อยแม่โอ้ย นั่นนั่นนั่นจับระบำแล้วลูก กูตกใจว่าตากลองหลังใต้ปลัง ลูกจับระบำนั่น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 ไอ้ยะไอ้ลูกเอา ลูกร้อยไปเอ้ยเอาลูก ไอ้เนี่ยกูเกิดจากตึงจากได้เป็นหนาตาติ้นแต่ว่าเจอยำหน่วยเนี่ย แล้วเอาลูกร้อยร้อยพี่น้องร้อย ยิ้มกันว่ายิ้มแต่อีน้อยยิ้มแต่อีตัวนี้ไม่ยิ้มเลยมึงยิ้มแต่มึงอยู่ดีบ้าแล้วมึง ยิ้มแต่ลูกยิ้มยิ้มยามยิ้มอีเปรตยิ้ม เอาร้อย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 เล่โบ้ด้วยเล่โดรานายดูคนกาบาจีปานายเด็กๆกินนมจนว่านี่กูไม่ใจอย่างตื้อตางตั้งตื้อตางกูรางวัลแล้ว ไม่เอ้ยเลยนะนายดูโยไป นะและก็รับไปลูกยิ้มยิ้มยิ้มยามยิ้มไปปากบ้องไปเลยยัง อีตัวเอียดนี่กันเอ็นดูแกวะ เอาได้เผือนตัดเผือนลูกนะได้ตัดเผือนยิงไอ้ตัด เอาอย่าชนเผือนนี่อย่าชนอย่าชนอีเปรตเลยกันลีบามังบายมาเอาอย่าแบมเย็บไฟแล้วเย็บไฟยามเย็บไฟแล้วเอา อย่ารับตาคูนะยามนะอย่าเอาตาคูไปรับนะ ก็อยู่ดีพี่น้องอยู่น่ารัก ตับนี่ถ้าเป็นปักเป็นปลาอาจารย์รู้ป่ะเด้อ แล้วติ้มน้ำพริกไก่เปรี้ยวจีนแล้วโบนี่ตับปักจุง อย่าไปตุ้มเกี่ยวไอ้กันควัน หน้าหล่อหน้าไรก็ตายยาม ปะนั้นนะ ยามเรากับปากถึงกันมันแปลงก้าวมากอะนะ ยิ้มลูกยิ้ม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  นี่รัดครูบานานเพเลยฮะมา ร้อยแล้วรัดครูบานานเรา หนูอย่ายิ้มมุบปากหนูยิ้มหน้าปากไปเลยหนู ยิ้มหาไปเลยยิ้มหาอย่ายิ้มมุบ แม่เอ้ยแม่แม่แม่ อ่ะนี่ตาครูตาครูกาตาครู กา ตาครูเลยตาครูตาครู ก็อยากที่มารับเงินเป้และลูกวัดยางใหญ่แต่ตาตังแกไม่เอาแกเหลือเขาแต่ตัวทั้งเป้และ ตัวกายกายนี่ใกล้กายกายแก ถ้าผู้ดีก็ไม่จะแก้วที่เราเต้าว่าใกล้ก้าวมารำโรราอาวัดยางใหญ่ติดต่อร้านครูบรรหารเลยกะ เออ อะโดรามมาทางนี้กะ โดรามมาทางนี้กะ มาทางนี้กะโดราม มานี่กะยามมานี่ เหยียดบอกกลัวมานี่อีเปรต